ไปเที่ยววิเวกทางใดบ่ ปีนั้น หลวงตาเพิ่นว่าสิไปผู้เดียว บ่ให้ผู้ใดไปนำ แต่ว่าหลวงปู่ลีนี่ไป อยากไปนำเพิ่นก็ไป เพิ่นว่าบ่ให้ไปก็ไป <laughs> ไป ให้เพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนำเพิ่น สู่อันสู่แนว เพิ่นนั่งภาวนาก็นั่ง เพิ่นเดินจงกรมก็เดิน มีมื้อหนึ่งไปอยู่ไสนอ เพิ่นว่า หลวงตานั่งภาวนา ฮ้อนก็ฮ้อน นั่งอยู่ในกลด เพิ่นก็นั่งจนอิดแล้ว วันต่อไปนั่งภาวนา ไปเบิ่งหลวงตา ยังอยู่ใน นั่งอยู่ในกลด เหงื่อซัด ซักแซกแซกแซกอยู่ซั่น บาดนี้ก็ โอ้ย เพิ่นก็ออกจากที่ภาวนา ออกจากนั่งภาวนาแล้ว ว่าหลวงตาฮ้อน หาเพิ่นออกจากภาวนานี่ ให้เพิ่นได้อาบน้ำ ให้เพิ่นได้อันนี้เย็นๆ สบายว่าซั่น เลยตักน้ำใส่คุไป หิ้วน้ำไป ไปไว้ใกล้ๆ เพิ่นน่ะ นั่งถ่าอยู่หั่นแล้ว จอบอยู่หั่นแล้ว <coughs> พอดีเพิ่นออกมา ออกมาก็หิ้วน้ำเข้าไปหา เข้าไปหา แทนที่ว่าเพิ่นนี่ว่าซั่น เพิ่นฮ้ายซ้ำว่าซั่น มันออกมาหยัง มากวนหยังอยู่นี่ว่าซั่น